สายแซ่บสายนัวต้องมาที่นี่ อีสานยวน ร้านอาหารอีสานรสจัดจ้าน ผสมความละเมียดแบบเวียดนามถูกปากคนไทย บรรยากาศดีติดริมน้ำ ร้านเปิดใหม่ในซอยวัดศรีวารีน้อย กับเมนูเด็ดที่อยากให้ทุกคนลอง แหนมเนืองสูตรต้นตำรับ จากแดงแหนมเนืองเจ้าดังหนองคาย ผักออร์แกนิกสดสะอาดน้ำจิ้มสูตรเด็ดหมี่หมูย่างเขาหมักหมูกว่า หก ชั่วโมงเนื้อนุ่มหอมกินคู่กับเส้นหมี่เวียดนามนุ่มๆ ชุดแจ่วฮ้อนหม้อเดือดน้ำซุปเข้มข้นถึงใจ เนื้อน่องลายจิ้มน้ำจิ้มแจ่วหอมข้าวคั่วที่คั่วเองบอกเลยว่านัวหลายตำหนองคายตำรสแซ่บแบบอีสานแท้หอมปลาร้านัวๆ top ด้วยเม็ดกระถินและกุ้งฝอยคั่วสมุนไพรลาบปลาทับทิมเขาทอดปลาทั้งตัวจนกรอบนอกนุ่มในแล้วนำมาสับคลุกเครื่องลาบเข้ากันลงตัวไข่ม้วนเวียดนามตัวแป้งบางใส่ไข่สอดไส้หมูสับผัดจนหอมกินพร้อมน้ำจิ้มหวานแบบเวียดนามหมูยอทอดนครพนมหอมน้ำปลาพริกไทยทอดจนนุ่มในไม่มันเลี่ยนเขียวเพลินมากผัดหมี่โคราชเส้นเหนียวนุ่มผัดกับซอสรสเปรี้ยวหวานเข้ากันอย่างลงตัวตำข้าวโพดข้าวโพดหวานกรอบคลุกน้ำส้มตำเปรี้ยวเค็มหวานนัวอีสานยวนพิกัดซอยวัดศรีวารีน้อยเปิดทุกวันมีทั้งโซนห้องแอร์และโซนริมน้ำไว้ตามไปแซ่บนัวกันได้เลยค่ะ